สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย ว้าย ว้าย เอ้ย อะ ทุจ้านะแม่ ทุจ้านะแม่ ลูกหล่ะ ทุจ้านะแม่ อะ ทุจ้า งามๆ ลูก งาม จ้า ทุจ้า ป้าลุง ว่าแล้ววะ ปากปลุกน้อยว่ะ ปากปลุกบ่ ปากปลุกบ่ หึ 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 ปลุกน้อยว่ะ ปลุก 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 ปากปลุก ปลุก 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 ปากปลุก ปลุก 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 ได้ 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 ตำข้าวเบือไปเกือนกนก จกขี้แห่ไปแยงหูคอ แยงหูคอ แยงหูคอ บ่ลูก อีหล่าทุจ้าบ่ อีหล่าทุจ้าบ่ลูกบ่ คนเก่งได้นี่ คนเก่งได้อันนี้ เห็นไหม ตื่นนอนใหม่ก็บ่ไห้บ่เฮ้ยว่ะ ตื่นนอนใหม่ก็บ่ไห้บ่ มันเก่งของแม่ เบิ่ง เบิ่งแม่สิให้เบิ่ง ตายแล้ว อีหล่ามึงยัง หึ มึงยังเด้ อันนี้ ไห้ไปเด้ ไห้ไปเด้ ไห้แม่จ่อยบ่ ฮือ นี่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย ไผนอนตื่นสวยแท้ บ่ นอนตื่นสวยแท้มื้อนี้ เฮ้ย บ่ เฮ้ย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกับตีนน้อย สิเฮ็ดหยังเด้กับตีนน้อยนี่ บ่ สิเอาไปอมบ่ บ่ เอ้ย อยากสิเอาไปอมบ่ อ้าย คนน้อยๆ ก็สิอมตีน แล้วนี่พูดว่าเลย คนน้อยๆ สิอมตีนแล้วนี่ โอ้ย ช่างนี่รอยยิ้มนี่นะ โอ้ย ช่างเลยรอยยิ้มนี่นะ รอยยิ้มนี่นะ เป็นตาซังแท้เด้ รอยยิ้มน้อยๆ นี่นะ บ่ โอ้ย โอ้ย ดึงไปยัง ดึงไปยังพี่นอน จ๊ะเอ๋ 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 เบิ่ง เบิ่ง แม่จัดให้ ไว้ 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 เฮ้ย ไผ และจ่มหยังเฮ้ยนะ อีหล่าจ่มหยังลูก วะ จ่มอีหยังเด้ ไอ้คนน้อยๆ นี่ ไอ้คนน้อยๆ นี่จ่มหยังเด้ คนน้อยๆ นี่นะ เฮ้ย โต ฮ้องจนตดออก คักแหละอันนี้ คือเฮ็ดแนวนั้นเฮ้ยนะเฮ้ย บ่ แซ่บบ่นะ แซ่บบ่นะ บ่ลูก ว้าย แซ่บอร่อยเฉยบ่นะ บ่ลูก ถ่ายวะ ถ่าย หือ ถ่ายแล้ว ผู้ไผมา ไผมาแล้วพุ้นน่ะ อีพ่อมาแล้วพุ้นน่ะ อีพ่อมาแล้ว พ่อโตมาแล้วพุ้นน่ะ อีพ่อมาแต่ห้องน้ำพุ้นน่ะ บ่ เอ้ย เอ้ย จ่มหยังอะนะ ร้องเพลงบ่ ร้องเพลงบ่ลูกบ่ หึ หึ อีหล่าร้องเพลงบ่ ว้าว ว้าว บ่ ธุจ้าเลยว่ะ เบิ่งมืองาม ธุจ้า เอาเข้าปากว่าซะ ธุจ้า งามๆ งามๆ ยกขึ้น ยกขึ้น ธุจ้า ยกขึ้น ยกขึ้น เฮ็ดไรธุจ้างามๆ อย่าไปดึงเด้อหมอนเด้อ มันล้มทับเด้อ เด้อ ล้มทับเจ้าเด้อ เด้อ โพด โพด ความขี้ดื้อเพิ่น มันล้มทับเจ้าเด้อ เด้อ เฮ้ย มันสิล้มทับเจ้าแหละ มาแล้ว มาแล้ว มันล้มทับเจ้าแล้วหาหมอนฮะ บ่ดึง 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 ไผสิดึงลูกละ บ่ดึง บ่ดึง ธุจ้า หันมาทางพี้ ธุจ้านะ ธุจ้านะ ไวไว หันมาพี้ นี่มาหันงอนใส่แม่บัดนี้ บ่ บ่ลูกละ พี้ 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 หันมาหาแม่จ้อยพี้ ไปเลย ไปอาบน้ำเด้อ อาบน้ำเด้อ เฮ้ย เฮ้ย นั่น ไผมานะ ห้องกลุกเรียนะ ไผมานะ เฮ้ย เสียงใด เสียงทางใด
ลูกหลา ลูกหลา ລູກຫຼ້າ ລູກຫຼ້າ ລູກຫຼ້າບໍ່ ເອີຍ ເອີຍ ຮະ ສຽງຫຍັງລູກ ສຽງຫຍັງ ບໍ່ ເອີຍ ສະບາຍດີ ເອີຍ.
ຍິ້ມໄດ້ ປາກປະລຸກ <laughs> ປາກປະລຸກໜ້ອຍ.
<laughs>
ຫາຍແມ່ຈ່ອຍບໍ່? ຫາຍແມ່ຈ່ອຍບໍ່? ປາກປະລຸກບໍ່? ບໍ່ ເອີຍ ອ້າຍບໍ່ ເວົ້າຊ່ຳນີ້ກະ. ໃຊ່ລູກ ແນມເບິ່ງພໍ່ນະ. ລຳບໍ່ຫຼິ້ນນຳບໍ່? ບໍ່.
ໃຫ້ລູກ
ລຳບໍ່ຫຼິ້ນນຳເຈົ້ານະ. ເອີຍ. ຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງແຕ່ເຊົ້າແທ້ນີ້ບໍ່? ຮ້ອງເພງໃຫ້ປ້າລຸງຟັງບໍ່? ງືໆນະ. ໃຊ່ລູກຫຼ້າ ໃຊ່.
ประมาณนี้พี่น้องเนาะตื่นมาตอนเช้า ก็สิลิ้นซะลิ้นแบบนี้เนาะก็บ่ค่อยให้ค่อยฮ้องดอกเนาะพี่น้องฮ้องเนาะแต่ว่าบ่ได้ให้พี่น้องเอ้ย ฮ้องนะฮ้อง จ๊ะเอ
อืมเป็นไห้ไง
จ๊ะเอให้อย่างนี้อันนี้
อืมเป็นไห้ไง มาหาพ่อมาดูมา มาหาพ่อมาจะให้พ่ออาบน้ำมา เร็ว
ไปไปน้ำพอไปค่ะไป
หาพ่อมา มามาพ่อไปอาบน้ำไปได้เลยไป ไป มาดูมา มาเร็ว มา เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
มาเร็ว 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 มา
เงียบบ่บ่อยากไปบ่ บ่อยากไปบ่อย่างเงี้ย
อืม ให้จับตูนนะ มาหาพ่อดูมา มามา มาเร็ว มา เอาไหม
เฮ้ย
หืม อ๋อ
ไป ไป
หืม
เอ้ย เออ
อืม
ใช่ ได้ดอก
จิตใจ อืม สบายดีเด้อพี่น้อง น้ำไม่ได้อาบไม่รู้
เสือก็บ่ใส่ให้อยากอุ้มลูกพี่น้องเลยเนาะ
อืม อืม อืม
เริ่มหนหวยแล้วบัดนี้ เฮ้ย เริ่มหนหวยแล้วบ่เฮ้ย
เฮ้ย ยังเฮ้ย
เพิ่นหายเลย อยากมานำแม่แล้วบัด อยู่งานนำแม่ได้บัดนี้ ไอ้ตะในในในตะในในว่ะ จ้าเฮ้ย จ้าเฮ้ย ตะในในเลย ตะในในใน ตะในใน แม่นบ่ เพลงจะบ่ตะในในนี่บ่
แม่นบ่ลูก
ตะในในใน ตะในใน บ่ลูกบ่ เฮ้ย เฮ้ย ให้เพิ่นยืนนี่ เพิ่นอยากยืน
เอา ยืน
ฮะ จับลูกละ จับ จับ จำอยากยืนนะ จับ
เอา ยืน
ยืนดีๆ ยืนดีๆ
ยืน เอา เอา
ไผ วาย คือมีแฮงแท้อันนี้ โอ้ย คือขาอ่อนแท้ เฮ็ดบาดนี้ดึงเบิด อีหยังก็ดึงใส่ม้วนใส่ปากบาดนี้ บ่ อีหยังก็ม้วนใส่ปาก ว้าย ว้าย คนน้อยๆ นี่นะ คนน้อยๆ นี่นะ ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง กุมกับผ้าห่มย่างๆ อยู่ จะ จะ
เฮ็ดแอวแข็งได้เลยนี่ เฮ็ดแอวแข็งได้เลยนี่
<laughs> เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะ คือสิไปเฮ็ดหงายหลังเอานั่นลูกละ อิงฟ้า ไปสิเฮ็ดแนวนั้นลูกละ ไป ไปอาบน้ำไป
อาบน้ำไปลูกวะ
ช่วยแล้วไป ตื่นช่วยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โอเค ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเด้อ FC ทุกท่านเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตลอดมาเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ลูก
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เลี้ยงลูกซอยป้าจ่อยตลอดมาเลย จนฮอดสิฮอด 5 เดือนแล้ว
บ่อยากนั่ง อยากนั่นได้
ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ธุจ้า แม่ลูก ธุจ้าแล้วเนาะ ธุจ้างาม บาดบ่อยากเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย พู้นเพิ่นอยากเต้นพู้น พู้นอยากเต้นพู้นเนาะ โอเค ไปแล้ว
บ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย